กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวเน้นตัว วี โครงการสี่โครงการห้านะครับโครงการห้านี่นะครับก็กินครึ่งตัวหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับหวานหวานกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะเมื่อคืนนี้บอกก่อนนะครับว่า ทางด้านของสเปอร์นะครับที่เจอคาราบักโอ้โหสเปอร์นี่โดนใบแดงนะครับตั้งแต่เจ็ดนาทีแรกนะครับบอกเลยว่าสิบคนนะครับยังชนะได้สามประตูต่อศูนย์นะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับต่ออ่า ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่งยกตัวนะครับก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับบอกได้เลยว่านะครับหวานหวานกันเลยนะครับแล้วในไลฟ์เซบีย่านะครับแล้วก็ลาสพาร์มาสนะครับบอกได้เลยว่านะครับ ช่ำๆกันไปเลยพี่ๆนะครับวันนี้จัดมาให้กันอีกนะครับสองตัวหน้าช่องกันไปเลยนะครับวันนี้นะมาดูกันทางด้านของลีกบุนเดสลีกานะครับเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของโบคุมนะครับวันนี้แฮนดิแคปนะครับเปิดไปทางทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นี่สองช่วงตัวนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าดอร์ทมุนด์วันนี้นะครับเจอของหนักกันเลยทีเดียวนะครับเจอโบคุมด้วยนะครับ วันนี้ดอร์ทมุนด์นะครับสองช่วงตัวถามว่านะครับมีปัญหาไหมนะครับสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับก็ ในรายการนี้นะแล้วในบ้านด้วยนะครับก็สอง สอง สองเม็ดเนี่ยนะครับต้องลุ้นเอาแล้วนะครับก็เจอกันมาหลายๆรายการแล้วก็ทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องบอกว่านะครับดอร์ทมุนด์นี่ก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยค่อนข้างที่จะเหนื่อยด้วยอาจจะมีการ rotation นักเตะนิดๆหน่อยๆนะก็ ส่วนกองกลางทางด้านของเฟลิกซ์นะครับก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับแต่ว่าวันนี้นะทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับต้องอต้องลุ้นเอานะครับหนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะครับเม็ดที่สองนะครับจะขาดหรือเปล่านะครับแต่ว่ามั่นใจนะครับว่าสีเหลืองดอร์ทมุนด์ชนะได้อย่างแน่นอนนะครับเอาไปเลยนะครับฟันธงว่าเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะครับชนะกินเต็มแน่นอนนะครับคู่ต่อมานะครับคู่ต่อมา ไปดูทางด้านของปารีสแชงแมงนะครับทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนี่ลีกนี้แหละปารีสแชงแมงนะครับลีกเกิดแจ้งเกิดเลยนะครับคู่ตีสองนะครับเจอกับแลนนะครับคู่นี้ปารีสแชงแมงแบกแฮนดิแคปไว้ที่หนึ่งช่วงตัวถึงหนึ่งช่วงตัวครึ่งนะครับคู่นี้นะครับให้ติดบนไปนะครับสองช่วงตัวครึ่งถึงสามช่วงตัวนะครับมั่นใจว่าปารีสแชงแมงกดแน่นอนนะครับแล้วแลนก็แข็งด้วยนะครับบอกเลยว่าสองทีมนี้นะครับต่างฝ่ายต่างแข็งนะครับต้องมีประตูเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเม็ดสองเม็ดสามแน่นอนนะครับต้องไหลแน่นอนนะครับไม่เกินสามเม็ดบางบ้างนะครับอาจจะมีสี่แค่นั้นแหละนะสุดๆตันๆแล้วนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับให้กดสูงไปที่สองช่วงตัวครึ่งถึงสามช่วงตัวนะครับสำหรับโครงการนะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์นะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับใครที่อยากเข้าหมู่บ้านนะครับก็หน้าช่องได้เลยนะครับมีทางเข้าบอกอยู่กดไปได้เลยนะครับหรือว่า แอท เค เค ที หนึ่งหกแปด เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ